美味しい。
美味しい。卵食べる。あ、二段にしてくれてる。
ทำสุกี้ยากิสไตล์โอซาก้านะคะ กินที่บ้าน เนื้อเนี่ย อันนี้ซื้อมาจากร้านที่อุเมดะนะคะ ชื่อร้านอาชิยะ
本店は芦屋。
อาชิยะเป็นเนื้อโกเบ ผักนี่ก็ไปซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านก็เลือกผักที่อยากจะกิน ไข่ญี่ปุ่นคุณภาพดีนะคะ เราก็เตรียมหม้อ หม้อสุกี้ แล้วก็ตะเกียบพร้อมกิน
すき焼きしよう。
อันนี้คือซันยาคุนะคะ จะใส่เข้าไปในสุกี้ยากิด้วย ขั้นตอนแรกเราก็นำมันเนื้อ beef fat ใส่เข้าไปก่อนนะคะ ต่อมาก็
卵、
ตอกไข่ ตีไข่ ไข่ดีมาก
久しぶりよ。何が
ขั้นตอนถัดไปก็เตรียมเครื่องดื่มนะคะ
ティッシュそこティッシュ。
乾
ไ
あー、 Welcome to
杯。
ป
大阪。
เอามันถูให้ทั่วนะคะ
そうそうそう。
うわ
กลิ่นหอมมาก อันนี้คือการกินสุกี้ยากิแบบโอซาก้า ขั้นตอนเนี่ยเราก็คือเอาเนื้อมาใส่นะคะ มาผัดในกระทะ ไม่ใช่ใส่ลงไปในน้ำซุป
そう、牛脂。
แล้วเราก็ซื้อซอส เราก็ใส่ซอสสุกี้ยากิเข้าไปอย่างนี้
โอ
違うね。
้
ว้าว
違うね。関西のね。
ผักก็ยังไม่ใส่นะคะ ผักไว้ใส่ทีหลัง เราย่างเนื้อก่อน
いいよ。あの、このでかいのいって。
เลย โอ้ย โอ้ยโอ้
おい。
ว้า
美味しい。
ครั้งแรกเราก็กินแบบยังไม่ต้องใส่ผัก
もったいないいくら食べて
รอบสองก็ใส่ผัก
ここのお肉はほんまにうちのお父さんも大好きやったから。
もうすごい大きい。
大きい。美味しいわ。
โกเบบีฟ
うん。
โอ้โห ใหญ่กว่าหน้าอีก
ベタベタしないの。
นี่คือครึ่งหนึ่งนะ
こっからもうちょっともう。
เนื้อใหญ่มาก
いやー
very big
มันกินแบบว่าอร่อยมากรุนแรงโอ้โห
กินหมดแล้วนะคะเราใส่น้ำไปนิดนึง
どうすりゃ。
ว้าว อูด้งก็เป็นอาหารของคันไซนะคะ
นี่ครับ คือไม่บอกว่า
แล้วก็มาใส่ชามเดิม
คืออย่างนี้เวลาปกติอะทำสุกี้ยากิเขาจะบอกว่าวันวันที่ทิ้งไว้คืนหนึ่งอะวันที่เราใส่อย่างเงี้ยมันจะอร่อยมากคล้ายๆคาเร
อ๋อ หมักไว้ หมักน้ำไว้
อะไรคล้ายๆอย่างนั้นอะแต่ว่าอันนี้เราอาจจะไม่หมักถึงคืนเราอาจจะหมักแค่สิบห้านาทีมันให้มันให้ให้น้ำเนี่ยมันเข้าไปในเส้นอุด้ง
อ๋อ อ๋อ ให้มันซึมซับ อืม อร่อยมาก เส้นแบบอัลเดนเต้อร่อยมาก